ไป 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 เร็ว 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 หิวเหี่ยติ มา น้องเด้ล่ะ มาตัวเดียวบ่เอาน้องมานำเด้น่ะนะ นั่น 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 เอ๊ะ กาแฟ ออกตุ่มมาเลย ข่อยย้านอยู่ ข่อยย้านแมวมาขบอยู่ มาพี้ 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 เร็ว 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 แล้วนำก้นเป็นแล้วบาดนี้ บาดนี้เราสิเอาไปตัดหญ้านำอ่ะ ยามเช้าสิเอาไปตัดหญ้านำ แล่นไปหากิน มาจิกบอลเป็นเนาะ เอ๊ะ ขอเฮีย บอกว่าให้อยู่นำน้องก่อน เดี๋ยวสิไปส่งมาให้กิน ว่าอาหารบ่ทันหาเนาะ นี่มาเหยียบฮอยเฮ็ดกันจังซี่เฮ็ดจั่งใดนี่ เอาเร็ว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  เร็วเร็ว พาย่างอ้อมเฮือนแล้วบัด เร็ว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 บ่ห่วงน้องเลย บ่เอาน้องเลยมา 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 เอามา มา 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 เร็ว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  มา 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 ไปไป เร็ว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  มา บ่ห่วงน้องเลย เร็วเร็วเร็ว ไปไป เร็วเร็วเร็ว มา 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 เอามือเนียน มือเนียน มันบ่แม่นปูนอยู่หน้าบ้านเนาะ มันก็เป็นซั่นตั๊ว เอ๊ะ มา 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 มานำยายเร็วๆ เร็วยายพาไปกินเหี่ยเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ โอ้ย แต่เล็บตูนแถวคน คน เวลาหิวแล้วเด้ เอ้า ป้อนเม็ดเด้นี่ อ้าว ตั๊กแตนบ่มีเนาะ ไปคุบตั๊กแตนมาท่าน เออ เอา อ้ำ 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 กินแล้วล่ะ พาน้องไปออกบินตั๊ว ฟ้าวใหญ่ อย่าฮ้องหลายแม่เนาะ เอา เอากาแฟเอา ไอ้นางนี่กินน้อยๆ เด้นี่ กินหลายบ่ได้ คาย เอา อ้ำ อ้ำ ลูก อ้ำ เอา อ้ำ อ้ำ เออ อ่ะ เออ เอากิน กิน อ้ำ อ้ำ น่ะมักตั๊กแตนพุ้นแหล้ว มันหังบ่มีตั๊ว เอา เอิม อ้ำ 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 อ่ะ แฟ แฟ อ้ำ แฟมึงอะ แฟ อ้ำ นั่น บ่กินแล้วเด้ เดี๋ยวก็ฮ้องอีกเด้บัดนี้ พุ้นน่ะ หมู่ฮ้อง เพื่อนฮ้อง เอา ใส่สองไปแล้ว อ้าว เหี่ยถิ่มเบิดเลย มึงมั่งบ่ กาแฟนี่ นั่น เหยียบบ่ มดว่าขึ้นว่าอย่าเฮ็ดเหี่ยหลาย กินเอา อย่าเฮ็ดเหี่ยแม่ลูก